นั้นเพื่อ ใช่ไหมคะถ้าเราไปฝังดินชีวิตของเราก็อยู่แค่เนี้ยเรารอดแล้วแต่คนอื่นไม่รอดทำไมถึงไม่รอดเพราะเราไม่ใช้ตะลัน เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้ชีวิตเราเกิดผล อยากให้ชีวิตของเรา เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเราอย่าเอาตะลันไปฝังดินให้เราทำตามพระคำของพระเจ้า นะคะก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ วันสปาโตวันนี้ที่พระเจ้าเสริมกำลังแล้วก็ให้เราได้มาอยู่ร่วมกันและมานมัสการพระเจ้าร่วมกันเชื่อว่าวันนี้ทุกคนที่มานมัสการพระเจ้า จะต้องได้พบพระเจ้าต้องได้รับกำลังได้รับคำตอบเพราะในสถานนมัสการมีคำตอบนะเจ้าพรค่ะ
ขอบคุณพระเจ้านะคะขอบคุณพระเจ้าสำหรับคุณแม่นะคะ จริงๆแล้วคุณแม่ไม่แก่เลยนะคะ อเมนไหมคะ อ่าเพราะว่าพระคัมภีร์บอกว่าอย่าให้ใครดูหมิ่น อย่าให้ใครดูหมิ่นเลยคะ ความหนุ่มแน่นความอ่อนวัยของเรานะคะนะคะ ของหนูสี่สิบบวกบางคนอาจจะห้าสิบบวกหกสิบบวกเจ็ดสิบบวกนะ หนุ่มแน่น เอาใจใส่ผู้ที่อ่อนแรงผ่อนหนักความเข้าใจ อภัยให้กันและกันจนมีความรักในในใคร เราเป็นพี่น้อง เราเป็นพี่น้องทั้งหญิงและชายในองค์พระคริสต์ พระวิญญาณผูกพันเราไว้ พระองค์ทรงพอพระทัยเมื่อเราทำตามพระคำทรงอวยพระพรผู้ที่ยำเกรงให้เราทำไมคะ จงมีความรักอีกครั้งหนึ่งค่ะ จงมีความรักภายในจิตใจ เหมือนพระเจ้าของเราให้เราหนุนน้ำใจกันนะคะพี่น้องให้เราสำแดงความรักต่อกันและกันเหมือนที่พระเจ้าทรงรักเรานะคะพี่น้อง ด้วยความเข้าใจ อภัยให้กันและกันจึงมีความรักใน อาเมนเราเป็นพี่น้องนะคะพี่น้อง เราเป็นพี่น้อง กันและกันในพระคริสต์องค์เดียวกันนะคะ พระวิญญาณสถิตอยู่กับเรา ฮาเลลูยา พระองค์ทรงพอพระทัยเมื่อเราทำตามพระคำทรงอวยพระพรผู้ที่ยำเกรง ให้เราทำไมคะเราเป็นพี่น้อง เราเป็น พี่น้อง ขอบคุณพระเจ้านะคะ ขอความรักของพระเจ้านะคะที่ผูกพันเราไว้เป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ พระองค์ทรงพอพระทัย อาเมน ทรงอวยพระพร ให้เราทำไมนะ ยามเราอยู่ร่วมกัน ยามเราอยู่ร่วมกัน เราก็ช่วยเหลือกัน สุขทุกข์ปัญหาใดจับมือพี่น้องจับมือกันค่ะจับมือกันและกันคนข้างๆนะคะ บอกกับคนข้างๆว่าเราจะเดินไปด้วยกัน ด้วยสุดใจ สุดจิต สุดกำลังความคิดบัญญัติรักพระเจ้า ให้เรารักเพื่อนบ้านเหมือนใครคะ ถ้าเรารักกัน ถ้าเรารักกัน นั่นแหละคนทั้งปวง จะ รู้ว่าเรา เป็นสาวกพระบัญญัติรัก พระเจ้า ให้เรารักพระองค์ด้วยสุดใจ สุดจิต สุดกำลังความคิดบัญญัติรักพระเจ้า ให้เรารักเพื่อนบ้าน จงมีความรักอีกครั้งหนึ่งกลับไปที่เพลงแรกค่ะ จงมีความรักภายในจิตใจ เหมือนพระเจ้าของเราหนุนน้ำใจผู้ที่ท้อใจอ้าว ผู้ที่อ่อนแรงผ่อนหนักผ่อนเบา อภัยให้ จงมีความรักในในใครขอเสียงหน่อย อาเมน เราเป็นพี่น้องทั้งหญิงและชายในองค์พระคริสต์ พระวิญญาณสถิตอยู่กับเรา ขอบคุณพระเจ้านะคะพระวิญญาณสถิตอยู่กับพี่น้อง ทุกวันทุกเวลานะคะ พระเจ้าอวยพรผู้ที่ยำเกรงพระเจ้าอยู่เสมอ ให้เราทำไมนะคะ เราเป็นอะไรนะเราเป็นอะไรนะ เราเป็นพี่น้องทั้งหญิงและชายในองค์พระคริสต์ พระวิญญาณสถิตอยู่กับเรา อาเมน ขอความรักของพระเจ้าผูกพันเราไว้นะคะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ทรงอวยพระพรผู้ที่ยำเกรงให้เราทำไมคะ ให้เราทำไมนะ ให้เราทำไมนะค คะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะให้เรารักกันและกันนะคะ อาเมนขอบคุณพระเจ้านะคะ ยังพอมีเวลานะคะ เชื่อว่าพี่น้องก็มีพระพรด้วยเช่นกันค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ อ่าขอเสียงให้คุณแม่หน่อยค่ะค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าสวัสดีพี่น้องทุกคนนะคะ คือเมื่อวันเสาร์เนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยคือแบบก็นอนไม่หลับนะเสาร์ที่ที่แล้วนะก็นอนไม่หลับ นอนไม่หลับทั้งคืนเลยปกติก็เพิ่งจะนอนหลับมันนอนไม่หลับเลยตื่นเช้าขึ้นมาได้ข่าวว่าญาติเสียหลานเสียเออขอบคุณพระเจ้านะเพราะอะไรเพราะว่าเวลาเราผิดสังเกตนอนไม่หลับเนี่ยเราก็จะนึกถึงเอ๊ะใครจะเป็นอะไรไม่นะใครอะไรเงี้ยเราก็ได้นอนอธิษฐานนะแต่ก็ไม่รู้นะพอดีหลานสาวเขาเขาป่วยทีนี้ไม่ได้ติดต่อเขาเลยลูกของพี่สาวอ่ะ คนนี้รักกันมากเลยก็ขอบคุณพระเจ้าว่า เราก็ไม่ได้ไปเยี่ยมแล้วก็ไม่รู้ข่าวเพราะไม่ได้ติดต่อไม่ได้โทรศัพท์ถึงกันด้วยแล้วก็พอเช้าขึ้นมาพอดีลูกลูกสาวบอกแม่นั่นน้องเสียแล้วนะฮะเป็นไรอ่ะมันล้มไปแล้วหัวกระแทกกันเนาะพอหลานคนนี้เป็นหลานที่ดีน่ารักพึ่งพึ่งเขาได้อ่ะแล้วก็ไปงานเขาที่ว่าสารอดนี่ก็ไปงานเขาขอบคุณพระเจ้าก็ผ่านไปเมื่อวันศุกร์ก็ลูกสาวมาเมื่อวานเมื่อวันศุกร์อะลูกสาวมาค้างคืน เวลาเขามาค้างเราก็เหนื่อยนะเขาก็เป็นพรให้เราเราก็ต้องเป็นพรให้ลูกเวลาเขามาก็ต้องทำกับข้าวให้ลูกกินว่าเขาชอบกินอะไรก็ทำให้เขากินเพราะว่าเราเขาเป็นพรให้เราอย่างมากมายลูกสาวคนโตอ่ะบางทีว่าถ้าเขาบอกแม่วันนี้แต่เขาไม่บอกนะเขาบอกกับน้องสาวว่า จะมาบ้านแต่เขาไม่ให้บอกแม่แต่น้องสาวเขาไม่รู้เขาบอกแม่พี่เอ๋จะมานะเราก็โอ้โหรีบไปตลาดเลยพอไปถึงไปไปตลาด ไปวันศุกร์เขามาบอกเมื่อวันเมื่อวันพฤหัสกลางคืนน่ะเช้าก็มาเดี๋ยวไปวันศุกร์ลูกจะมาก็รีบไปตลาดปรากฏว่าเขาก็มาถึงแม่ไปไหนมาบอกไปตลาดอ่ะหนูไม่ได้บอกแม่นี่แม่จะทำไมไม่อยากให้แม่เหนื่อยอ้าวไม่เป็นไรหรอกแม่เหนื่อยได้เพราะว่าลูกใครๆก็รักเพราะว่าลูกก็เป็นพรที่เราอ่ะเราก็ต้องเป็นพรรู้ว่าเขาชอบกินอะไรก็ทำให้เขากินนะรู้สึกมันมีความสุขกับเวลาลูกมานอนที่บ้านอ่ะ หลานด้วยนะก็ขอบคุณพระเจ้าที่เรียกว่า เพราะว่าอยู่บ้านก็อยู่คนเดียวนะลูกก็ไปทำงานอยู่กับหมาตัวเดียวอะวันๆทั้งอาทิตย์ไม่เคยคุยกับใครเลย น้ำลายบูดอยู่ในปากก็ไม่รู้จะคุยกับใครเนาะพอนอกจากวันอาทิตย์เวลาถึงวันอาทิตย์ก็ดีใจเวลาลูกจะมาบ้านก็ดีใจอะเนาะเพราะวันๆคือลูกไปทำงานออกมากลับมาแล้วเขากลับมาแล้วก็นอนแล้วอะพอเราตื่นขึ้นมาทำกับข้าวเขาก็ไปก็เป็นแบบเนี้ยทุกวันน่ะอยู่พอวันไหนถ้าถึงวันอาทิตย์รู้สึกดีใจนะแต่ก็โอ้ขอบคุณตอนนี้ยอมรับว่าตื่นมาสายแต่ก่อนตีสองตีสามเดี๋ยวนี้นะตีสี่ตีห้าลุกขึ้นมาเออพระเจ้าเดี๋ยวนะเด็กหน่อยนะอีกหน่อยนะแต่ก็อธิษฐานนะอธิษฐานครบวงจรน่ะแล้วก็ออกมาทำนู่นทำนี่เสร็จเรียบร้อยก็ขอบคุณพระเจ้ามันสันติสุขไงถึงแม้ว่า ตอนนี้ยอมรับว่ามันก็เหนื่อยนะแต่ก็ขอกำลังพระเจ้าทุกครั้งเวลาทำพระเจ้าเสริมกำลังลูกลูกจะไปลูกจะไปโบสถ์พระเจ้าเสริมกำลังลูกเวลาข้ามถนนพระเจ้าคุ้มครองลูกนะเพราะบางทีข้ามถนนแล้วก็ยอมรับตอนนี้ก็มันแบบมันกลัวก็ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าก็คุ้มครองเราขอบคุณพระเจ้าค่ะถวายเกียรติพระเจ้าค่ะขอบคุณพระเจ้าลูก
ขอบคุณพระเจ้าค่ะ แม่บอกว่าตีสี่ตีห้าคือตื่นสาย <laughs> อะไรคือสาย แถวบ้านหนูเรียกเช้ามากค่ะ <laughs> โอ้โห ตีสี่ตีห้าแม่บอกว่าสาย โอ้โห <laughs> อ่ะเชิญเลยค่ะ เชิญยังมีเวลาอยู่นะคะ เชิญพี่น้องเลยค่ะ ตบมือให้น้องเอหน่อยค่ะ
ค่ะขอขอบ ค่ะสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะวันนี้อยากที่จะมาขอบคุณพระเจ้านะคะในเรื่องของ อ่าการการดำเนินชีวิตในแต่ละวันนะคะ คือเหมือนหนูเหมือนแม่ผาสุกอย่างหนึ่งคือหนูเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ เป็นคุณแม่เนี่ย เรียกว่าเหนื่อยมากเหนื่อยและหนักแล้วก็ต้องมีความอดทนใช่ไหมคะ คือถ้าไม่มีพระเจ้าเนี่ยบางทีเราก็สติแตกสติหลุดไปเลยเนาะเพราะว่าลูกลูกเราเนี่ยสำหรับเอนะคะ คือดื้อแต่จริงๆเขาไม่ได้ดื้อหรอกค่ะพัฒนาการของเขาแต่ด้วยเราอาจจะเอ่อ เหมือน ติดนิสัยแบบอยากอยู่นิ่งๆเงียบๆอะไรเงี้ยค่ะแต่พอเรามีลูกใช่ไหมคะเขาพัฒนาการเขาเริ่มอยากที่จะเรียนรู้หรือนั่นหรือนี่อยากจะรู้ทุกเรื่องในรอบตัวเขาเราก็เหมือนสติหลุดไป สองสาม อาทิตย์ปวดหัวเหมือนกันค่ะปวดหัวแล้วก็เครียดมากเหมือนตัวเองไม่ได้มีเวลาสำหรับตัวเองเลยก็คือจะต้องให้เขาเต็มที่ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะเพราะแฟนก็ทำงานตอนเย็นเขาเลิกงานมาถึงจะมาช่วยแต่บางทีเขาก็มีงานของเขาที่แบบบางทีเขาต้องประชุมวางแผนงานประชุมอะไรของเขาเขาก็ต้องมาทำ present อะไรที่บ้านอีกเขาก็ไม่มีเวลาที่จะช่วยเราแบบเต็มที่ทีเนี้ยถ้าไม่มีพระเจ้าเนี่ยเอรู้สึกว่า มันยากมากเลยที่เราจะแบบ เข้มแข็งแล้วก็เป็นคุณแม่ที่แบบไม่ไม่ เป็นคุณแม่ที่แบบ อืม ใช่ค่ะคือขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเสริมกำลังเรี่ยวแรงแล้วก็ให้สติปัญญาแล้วก็บางครั้งเราเป็นคุณแม่ที่แบบร้ายกับลูกอะค่ะพระเจ้าก็ให้เรารู้ว่าเนี่ยอันเนี้ยหนูแรงไปนะลูกหนูต้องซอฟต์ๆกับเขาหนูต้องเข้าใจนะลูกว่าตอนนี้เขากำลังเติบโตเขากำลังเรียนรู้คือมันจะรู้มาจากข้างในว่าพระเจ้ากำลังเตือนเราบอกเราสอนเราใน การที่เราเป็นคุณแม่แล้วก็การที่เราเป็น ภรรยาการที่เราเป็นลูกของแม่เพราะเรามีหลายหน้าที่ในคนคนเดียวกันนะคะเราก็ต้องทำหน้าที่ทุกอย่างมันไม่บริบูรณ์มันไม่สมบูรณ์แต่ว่ามีเราพอมีเรามีพอเรามีพระเจ้าเข้ามาที่นำเราอะค่ะ เราก็เหมือน บริบูรณ์แต่ถามว่าบริบูรณ์ ไหมร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมคงไม่เพราะว่าเราเป็นมนุษย์ที่ไม่บริบูรณ์แต่ว่า เรามีพ่อคนหนึ่งที่อยู่กับเราคอยนำเราคอยสอนเราคอยบอกเราขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรง รักลูกคนนี้ที่บางทีลูกคนนี้ไม่น่ารักเลยอ่ะบางทีลูกคนนี้แบบแย่มากบางทีลูกคนนี้แบบจริงๆไม่มีคุณค่าในสายตามนุษย์ด้วยกันเลยแต่ว่า พ่อพระบิดาคนนี้เห็นคุณค่าลูกคนนี้แล้วนำคอยนำทุกๆวันขอบคุณพระองค์มากๆที่พระองค์ทรงเห็นคุณค่าผู้หญิงคนนี้ที่แบบทำให้เกิดผลก็คือณตอนนี้คริสตจักรแห่งนี้ก็ได้เทพื้นแล้วนะคะขอบคุณพระเจ้าแล้ว